ขาออก
อู้ย ละโงกเหลือง จุ่มๆเลยพี่น้องครับ โอ้โห งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดมาซอยสาวลินงัดเด้อครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาแล้วเนาะสาวลินเนาะ คุณน่ะ
ดำดำดำ
ใหญ่ดีครับพี่น้องโอ้ย
มันออกน้อยมันออกเยอะ
เอาโซ่บังสาวลิน คุณน่าอุ้ย ครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับบ่าวเบสคือเก่านะครับผม มื้อนี้บ่าวเบสก็มากับสาวลินครับ มากันสองคนคือเก่าครับมื้อนี้ แม่เพ็งกับป้าดาวกับบ่ได้มาครับ มื้อวานบ่าวเบสกับหมานอยู่กับตาหนึงครับผมกระตาหนึงพูนๆเลยเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาลุ้น มารอรับชมกับบ่าวเบสนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ นี่มาเบสก็มาหมายเก่าหมายเดิมหมายประจำหมายปลาบ้านจรัสครับ อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับผม พิกัดครับหนองใหญ่คือเก่าครับนี่ ครับผมหนองใหญ่เนาะ มารอลุ้นกับบ่าวเบสกับสาวลินเด้อครับว่าสิมานบ่เนาะว่าสิได้จักตาเนาะมื้อนี้ ครับก็ไปลุ้น ไปรับชมนำบ่าวเบสกับสาวลินเลยครับผม ไป
ละโงกทีนี้
นี่ครับสาวลิน โอ้แล้วครับพี่น้องอู้ละโงกจุ่มๆครับละโงกขาวเนาะสาวลิน
จ้ะ
งามๆเลยครับโอ้
งามเนาะพี่น้องเนาะ
สาวลินมาแล้วครับพี่น้อง โอ้นี่ สาวลินพอละโงกอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ยละโงกเหลืองครับพี่น้อง โอ้เหลืองช้ำๆเลยครับ เหลืองอร่ามเนาะ มาแล้วมาแล้วโอ้ สามดอกแรกแหกหมานตัวนี้ หมานละโงกเลยครับพี่น้องมา ไปลุ้นกันเงี้ยวๆครับ นี่ครับ สาวลินพออีกแล้วครับพี่น้องอู้ย ละโงกเหลือง จุ่มๆเลยพี่น้องครับ โอ้โห งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดมาซอยสาวลินงัดเด้อครับพี่น้องเลย หลังจากพอ เห็ดละโงกขาวสองดอกละโงกเหลืองดอกหนึ่งมาพออีกหมู่หนึ่งครับนี่ สี่ดอกครับ อันนั้นสามดอกจูมนี่กำลังลืมตาครับพี่น้อง อุ้ย กำลังมื่นตาเลยครับ
งาม
งามเลยนะสาวลินเนาะ มาแล้วครับผม พอแล้วครับ เห็ดผึ่งไข่ครับพี่น้อง นี่คือครับสาวนี่
แต่เขามาเก็บทิ้งนี่
โอ้ บางทีมาพอนำกลุ่มยายอันนี้ตัวนั้น
เขามาเก็บทิ้งอ่ะ
ยายที่อยู่ไอ้นี่บ้านขนแตกมัน เห็ดแป้งครับโอ้ดอกงามๆเนาะ กลางป่าลึกครับ <laughs> มาหากลางป่า ส่วนสิหา เริ่มหาอย่างแล้วได้เนาะเห็ดแป้งเนาะสาวลินเนาะ
จ้ะ
ครับสาวลินพอแล้วครับพี่น้อง
มันล่ามมันหักมัน เดี๋ยวมันนี่เด็กมา
ละโงกขาวครับ
ไปเอ้ยโอ้
บานแล้วครับเป็นข้างห่มแล้วพี่น้อง อ่ะครับสาวลินพอแล้วครับ เห็ดผึ้งเหลืองนาโฮ
โอ้ดอกนึง
หรือว่าเห็ดผึ้งขมิ้นเนาะ เห็ดผึ้งขมิ้น
เก็บนั่นเนี่ย
นี่ครับอีกดอกนึง โอ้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  เดี๋ยวบาเบสเก็บให้เบิ่ง
นี่บ่เขาเด้อพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับหนายังหออยู่ตัวนี้ อันนี้ยังพันบานครับคันบานแล้วมันสิ บ่มีเด้อครับหนาหอ สาวลินพอยังเนาะนี่ ไปมาเบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมลมลมปาดอีพ่ออีแม่
อืม
โอ
ยังให้ญ่เลยตา
จูมหมกไงเลยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สองดอกด้วยครับนี่ คุณนะ อ๋อนี่เบิ่ง โอ้ยมานแล้วเนาะสาวลินเนาะ คุณนะ
ดำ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 
ใหญ่ดีครับพี่น้องโอ้ย
มันออกน้อยมันออกเยอะ
เอาโซ่เบิ่งสาวลิน คุณนะอุ้ย ใหญ่ดีครับ
คู่
สองดอกเกือบซ้ำหนาก็ซ้ำหนาสาวลินแล้วเนาะ
มันลงมืดแล้วเนาะ
แพ็คคูแพ็คคูครับพี่น้อง พอได้จุ่มๆเลยอุ้ยส่งมาแล้วครับมื้อนี้ เป็นจังบุญเนาะสาวลินเนาะ ไปลุยกันต่อครับผมเสียดายครับพี่น้องเอ้ย ลงหมดแล้วครับผม พันมาพอก้อนหนานี่ก็สิ โอ้ คุณครับ มีแต่ขาใหญ่ๆเลยพี่น้องเก็สิคือจุ่มๆมานึงเลยครับ ใส่เดียวกันนะครับโอ้ อะ นี่ครับ โอ้สาวลินพอแล้วครับ เห็ดผึ่งขาลายครับพี่น้องโอ้ ใหญ่เปิงเรืองปางลางเลยครับพี่น้องเออ
โอ้ยมีดบ่เขาเนาะ
อีกดอกนึงครับพี่น้อง
โอ้ยน้ำ
ผึ่งขาลายครับพี่น้องโอ้ เอ้าน้ำกองหัวครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห
มาออกตรงน้ำพอดีเลย
ออกเส้นน้ำพอดีเนาะ ครับสาวลินพอแล้วครับ เห็ดผึ่งครับพี่น้องเห็ดผึ่งเขาครับ
เขา
เขาขาเตี้ยว่าตัวนี้ โอ้นี่ขาลายครับพี่น้อง โอ้ย
เอ้าขาลายอีหลีสองดอก
อู้ สองดอกพุ่นนะโอ้ ครับพี่น้องโอ้
มันเถาบ่เถาเด้อจ้ะ
ขาลาย ยังมาเถาเลย แต่มันแหวงๆซื่อๆครับ นี่ครับพี่น้อง จุ่มๆครับ นี่ขาลายครับพี่น้องโอ้ เป็นตุ๊กตาลมลุกเนาะ โอ้ยครับพี่น้อง นี่ ผึ่งขาลายครับพี่น้อง ครับสาวดินพอแล้วครับ ผึ่งขาลายครับนี่
ผีให้เอาบ่ได้
พี่ ดอกยังให้แข็งหมดซะดิ
แข็ง
ดอกยังแข็งอยู่เนาะ เบิ่งครับดอกนั้นลงแล้วครับพี่น้องโอ้
จ้ะ
โอ้สาวดินพอเห็ดผึ่ง ให้ไต่ท้องมันเป็นขาวๆบ่ ที่มันสิออกดอกเป็นบ้านใหญ่ๆน่ะแม่นแหละ เห็ดผึ่งหวานพี่น้อง โอ้ยดอกหายากเลยครับนี่เห็ดนี่ ขันยามมันใหญ่ๆเปิงเวิงปังลางนั่นแหละนี่ครับเห็ดแป้งครับพี่น้องโอ้ยช่วงนี้หายากครับนี่เห็ดแป้งครับดอกใหญ่ๆโอ้ นี่จุ่มๆก็มีโอ้แข็งปก อ่ะ สาวดีเนาะ เห็ดแป้งครับพี่น้อง สะสมไว้ อ้าว ละโงกแดงสองดอกครับพี่น้อง บานไปแล้วเนาะสาวเล็ดเนาะ โอ้ นี่ครับ เป็นกังหมมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วสาวลิน ครับสาวลินพออีกแล้วครับพี่น้องละโงกแดงครับพี่น้อง มันบานแล้วเนาะมันเริ่มมันบ่เป็นสีแดงแล้ว เป็นสีส้มแล้วครับ ขั้นตอนจุ่มๆกับสีแดงอยู่เนาะสาวลินเนาะ มาแล้วครับพี่น้อง เสียดายนี่พี่น้องเบิ่งลงครับโอ้ดอกบักใหญ่เลยครับ โอ้ เสียดายครับนี่ครับสาวลินพอแล้วครับเห็ดผึ่งตองครับพี่น้องสองดอกเลยครับ
เนาะ
โอ้งามๆเลยเนาะสาวลินเนาะ
ตุ่มงามๆเลยจ้ะ
มาเลยครับสาวลิน นี่ครับเห็ดแป้งครับพี่น้อง
หน้าขาวเนาะ
เห็ดแป้งเห็ดขาวดินมาเบิ่งพี่น้องอู้มันขึ้นล่าแล้วเนาะสาวลิน เอาได้บ่
เอาบ่ได้มันขึ้นล่าแล้ว
อู้เห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งหวานไงครับพี่น้อง โอ้เสียดายเนาะ ปล่อยเป็นเสือเนาะสาวลินเนาะ
มันบ่เป็นเชือกแล้ว
เอา เห็ดแป้งอะ
มันบ่เป็นเชือก
บ่
แม่
อู้ใหญ่อีหลี เบิ่งขาติล่ะพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งแต่ขา <laughs> หยักเห็ดหยัก คันเอาได้อู้ของแสบเลยเด้พี่น้องเอ้ยหายากครับ มีหมองละดอก โดนๆสิพอเทื่อนึงครับ ไป ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งสีแดงเนาะ แดงสี หน้าห่อครับพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่แห้งครับพี่น้อง ปกติเคยเจอแต่ดอกน้อยๆเนาะสาวรินเนาะ ครับละโงกครับพี่น้อง โอ้ยละโงกเหลือง
อืม มันจะตาข่อยเลยสิ
เอาได้ ได้อยู่นี่
ไม่ได้ดอก
บ่ได้แล้ว ถึงฝนตกใส่บ่ ลงเลยเนาะ นอนเอ็ดเป็ดโอ้ย มีอีกดอกหนึง เป็นยังไงอีกดอกหนึง มันขึ้นบ่ได้คือจังได โอ้ยไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เอาบ่ได้หรอก
ไปเอาปล่อยมันเสือไป เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยว
ไม่ให้ตามมาเอา
มาตามมาเก็บใหม่ สาวรินพอเห็ดผึ้งไข่พี่น้อง เห็ดผึ้งไข่หรือเห็ดผึ้งขาวครับพี่น้อง สาวรินพอเห็ดแดงนาครับพี่น้องอู้ ดอกบักใหญ่เลยครับ
มันคือสีลงเนาะ
โอ้
บ่รอดแล้ว
มันเริ่มสิเฒ่าแล้วครับพี่น้อง
บ่รอดแล้ว
ไปเป็นเสือแล้วเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้องละโงกแดงกลางดงครับพี่น้องเอ้ย อู้ ดอกเดียวเขารอเนาะ
ฝั่งนี้แดง ฝั่งพุ่นเหลือง
ฟังพุ่นเหลืองบ่
จ้ะ
ไปเบิ่งละโงกเหลืองครับ ครับพอต่อเลยครับพอแดงแล้วก็เหลืองต่อครับพี่น้อง ละโงกสมด้วยนี่ <laughs> ละโงกสมครับพี่น้อง เป็นไง แม่มันเป็นละโงกแดงนั่นแหละเนาะ
อืม
แต่อันนี้มันบานมันกลางห่มแล้วครับพี่น้อง มานะครับ ไปลุ้นกันต่อครับผมดอกนี้โอ้ยเสียดายเด้เนาะลงแล้วเนาะสาวจินเนาะ
ค่ะ มันลง มันลง
เป็นเชือกไปให้มันเป็นเชือกต่อไป เสียดายเนาะ
ไป
อ๋อนี่ตัวนี้ตุ่มๆโอ้โห โอ้
ดอกมันมาดิ
นี่ครับพึ่งหวาครับพี่น้อง พอแล้วครับพอแล้วโอ
โอ้มันล้งแล้ว
ยมันเฒ่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอาไว้ให้มันเสือไปครับนี่ โอ้เสียดายครับช่วงนี้เฮ็ดนี่ เริ่มลงหมดแล้วครับน้องสาวที่เนาะ ดอกนี้ซะก่อนครับอุ้ยเบิ่งขาพี่น้องเอ้ยบักไง ลง เปื่อยเบิดแล้วครับเห็ดผึ่งขานกยุงครับพี่น้อง อุ้ยดอกขึ้นล่าครึ่งนึงแล้วครับ นะ ได้อยู่ครึ่งนึง
เอาได้ดอกมันคม
บ่ได้เอาปล่อยไป ปล่อยเป็นเสือไปซะ ไปนี่ครับงูขาวครับพี่น้องโอ้ สาวรินพอละโงกขาวครับพี่น้อง
เอาไว้เป็นผู้เฒ่าแกงเนาะ
ดอกเดียวเขาเลาะ ครับสาวรินพอแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ่งไข่ครับพี่น้อง ดอกนี้งามนะสาวรินเนาะ เบิ่ง
โอ้ยมีดบ่คม
ปูเนาะ เอ้ยเปิงเรื่องปังลางครับพี่น้อง ครับรอบแรกก็ได้ไปเกือบตาครับมารอบไม้ครับเบิ่ง
บอกรองเท้าซ้ำ
สาวลินใส่บูทบ่ไหวแล้วครับ ได้ใส่รองเท้าแตะแทนครับ
ยังบ่ไหว
<laughs> ยางไก่โพดสาวลินบอกว่าบ่ไหวครับขอเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะมาซ่าน นี่ครับหลังจากกินข้าวแล้วก็มาลุยต่อรอบสองเนาะ รอบช่วงบ่ายเนาะสาวลิน
จ้า
ไปลุ้นกันต่อครับ ว่าสิมาอีกบ่ครับช่วงแรกก็ได้ไปเกือบเต็มตาอยู่เนาะสาวลินเนาะ
จ้า
ไปหมานต่อครับผมครับ เห็ด เขียวครับพี่น้อง
เปลี่ยนมีดใหม่แล้วเด้อพี่น้องมีดตัวนั้นบ่เข้า
<coughs> เลยมีดไหม <laughs> มีดบคมมีดถูครับตอนนี้ ไป เบิ่งเห็ดแดงครับพี่น้อง โอ้ ลงหมดแล้วเบิ่งนะ บ่ได้มาเบิ่ง ข้าวเพชรผึ่งไข่พี่น้อง ถึกแมงซอยขาเดียบเลยเนาะ นี่ครับอู้เห็ดแดงนะ เนี่ย จุ่มๆงามๆครับพี่น้อง
กำลัง
นี่กำลังออกครับ กำลังสิออกจากดิน อ่ะ พอแล้วครับพี่น้องเห็ดไข่ครับ นี่เห็ดขาว นี่อู้เห็ดผึ่งไข่
แดง
นี่หน่อยปล่อยมัน มาแล้วครับ ลุย โอ้ ปาดเดี๋ยวนะ เห็นยังนี่พี่น้องคืองามแท้ โอ้เห็ดแดงครับพี่น้อง ปาด โอ้อันนี้ หมวกกันน็อกครับ บ่แม่นหัวแปะยิ้มเลยเนาะ กอแดงครับใหญ่ๆครับงามๆพี่น้องเอ้ยมันแล้วสาวดินมันแล้ว ขาลายครับ โอ้ ดอกงามๆเลยเนาะสาวลินเนาะ ป๊าดจูมังไงครับพี่น้อง สาวลินพอแล้วครับแดงหนาครับพี่น้อง โอ้ดอกงามๆเลยครับจุ๊บๆเนาะ ละโงกสาวลินละโงก ละโงกดงพี่น้อง หายากด้วยครับ
เป็นบุญตาเลยพี่น้อง
ของหายากครับไม่ได้พอโดนแล้วครับพี่น้อง
งามงาม
ละโงกดง
นี่หน่อยเถอะเนาะ
นี่ครับบาเบกระพอครับ เห็ดแดงหนาครับพี่น้อง นี่ขาใหญ่ๆครับ โอ้โห เห็ดกอแดงพี่น้อง ปึ๊บ มาแล้วนะสาวลิน มาพออีกแล้ว
ไปบ่ฮอด
สาวลินมาบ่ฮอด เดี๋ยวบาเบ็ดเก็บด้วยครับนี่เห็ดเก่าไข่ครับพี่น้อง ดอกจุ่มๆงามๆครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว นี่ครับมาเบิ่งเห็ดหลุมพี่น้อง
โอ้กลมมาถึง
<coughs> ติดขี้โผ <laughs> โอ้ได้พี่น้อง โอ้เห็ดแดง <laughs> สะสมไว้พี่น้อง เห็ดแดงน้ำ
น้ำหมัก
ครับผม ฝนสิตกข้ามหัวแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวออกไปสรุปยอดอยู่ ข้างนอกนะครับ ไปออกป่าไปเลยครับ ครับผม หลังจากที่บาเบสได้ออกมาจากป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าสิบ่ได้ปิดคลิปซะแล้ว บาเบสก็รอจนฝนหยุดตกนะครับ ฝนตกหนักแห้งครับช่วงหนึ่งเลยอ่ะ มาเบิ่งผลงานบาเบสนะครับ ชุดแรกกันเลยอ่ะ นี่ครับ นี่เห็ดแป้งครับเห็ดขาวดินนะครับ นี่แล้วก็เห็ด กอแดงครับพี่น้องเห็ดแดงนะเห็ดเขียวครับ มีเห็ดเกาไข่ปนมานำจังหน่อยนึง นี่ครับตะกร้านี่ เห็ดแป้งหลาย หลายแห้งครับบ่ค่อยได้ทายเนาะเพราะว่าถันทายนะมันคลิปมันยาวแห้งครับบางเป็นเลยบ่ค่อยได้ทายเนาะ ทายเป็นบางช่วงครับพี่น้อง นี่ครับแต่กับที่เด็ดครับนี่ครับเบิ่งละโงกก่อนพี่น้องเบิ่งครับ ทั้งจูมทั้งบานเลย มีไข่บ้างเหรอ
ขาลาย
สาวลิน
มีจ้ะ
แล้วก็เป็นเห็ด เผิงขาลายเนาะอยู่ในนี้
จ้ะ
นี่ครับละโงกเหลืองละโงกขาวครับ
ขาลายมีอยู่4-5ดอกนี่แหละจ้ะ นอกนั้นก็แม่นละโงก
ครับนี่ก็ละโงกครับ หลายอยู่ครับมือนี้ บุกครับ <laughs> อ่ะโอเคครับ ก็สรุปว่ามื้อนี้บ่าวเบสกับหมานอยู่เนาะกับสาวริน โอเคครับ ก่อน จบคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนั่นด้วยครับนี่ สีน้ำเงินครับคำว่าติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่ได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของบ่าวเบสนะครับ ก็ บ่าวเบสก็มีหยังก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบ่าวเบสกับสาวรินเลยมาครับ ขอบคุณครับ บ่มีหยังแล้วก็บ่าวเบสก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไปพ้อกับบ่าวเบสสาวรินคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับผม ไปแล้วครับบาย
ขาขาออกขาตีนออกเร็ว เก่งๆ